การสร้างสรรค์ศิลปะ เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ เป็นการดำเนินการในลักษณะต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งแปลกใหม่ ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สิ่งมีชีวิตเท่านั้น ที่จะมีความคิดอย่างสร้างสรรค์ได้ ความคิดสร้างสรรค์เป็นความคิดระดับสูง เป็นความสามารถทางสติปัญญาแบบหนึ่ง ที่จะคิดได้หลายทิศทาง หลากหลายรูปแบบ โดยไม่มีขอบเขต นำไปสู่กระบวนการคิด เพื่อสร้างสิ่งแปลกใหม่ หรือการพัฒนาของเดิม ให้ดีขึ้น ทำให้เกิดผลงานที่มีลักษณะเฉพาะตน เป็นตัวของตัวเอง ประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์กับศิลปะวัฒนธรรมไทย เป็นสิ่งที่ผู้เรียนจะต้องศึกษา เพื่อเข้าใจความสัมพันธ์ ระหว่างทัศนศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม อย่างเห็นคุณค่างานทัศนศิลป์ ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ทางภูมิปัญญา นับแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ศิลปะไทย ศิลปะไทยเป็นศิลปะประจำชาติของชาวไทย ซึ่งมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สมัยอดีตกาลได้เปลี่ยนแปลงตามอิทธิพล และสมัยนิยมของแต่ละยุค ทัศนศิลป์ คือ กระบวนการถ่ายทอดผลงานทางศิลปะ การทำงานศิลปะอย่างมีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ มีระบบระเบียบ เป็นขั้นเป็นตอน การสร้างสรรค์งานอย่างมีประสิทธิภาพ สวยงาม มีการปฏิบัติงานตามแผน และมีการพัฒนาผลงาน ให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทัศนธาตุหมายถึง ธาตุแห่งการมองเห็น หรือส่วนประกอบต่างๆ ที่สำคัญในงานศิลปะ หรืองานทัศนศิลป์ ได้แก่ จุด เส้น สี แสงเงา รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว เป็นต้น ซึ่งเราสามารถนำส่วนประกอบแต่ละอย่าง มาสร้างเป็นงานศิลปะได้ในหลายรูปแบบ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกในการมองเห็นที่แตกต่างกันไป วิธีที่ง่าย และดีที่สุดในการสร้างสรรค์งานศิลปะทัศนธาตุ ประกอบด้วย 1. จุด หมายถึง สิ่งที่ปรากฏบนพื้นระนาบที่มีขนาดเล็กที่สุด ไม่มีความกว้าง ความยาว ความสูง ความหนา หรือความลึก จุด เป็นทัศนธาตุที่เล็กที่สุด และมีมิติเป็นศูนย์ จุดเป็นต้นกำเนิดของทัศนธาตุอื่นๆ เช่น เส้น รูปร่าง รูปทรงและพื้นผิว ค่าความอ่อนแก่ แสงเงา เราสามารถพบจุดได้โดยทั่วไปในธรรมชาติ เช่น ดวงดาวบนท้องฟ้า บนส่วนต่างๆของผิวพืชและสัตว์ บนก้อนหิน บนพื้นดิน เป็นต้น 2. เส้น หมายถึง ทัศนธาตุเบื้องต้นที่สำคัญที่สุด เป็นเกณฑ์ของทัศนศิลป์ทุกๆแขนง เส้นเป็นพื้นฐานของโครงสร้างของทุกสิ่งในจักรวาล เส้นแสดงความรู้สึกได้ ทั้งด้วยตัวของมันเอง และด้วยการสร้างเป็นรูปทรงต่างๆขึ้น เส้นที่เป็นพื้นฐาน ได้แก่เส้นตรงและเส้นโค้ง เส้นแต่ละชนิดก็มีความหมายแตกต่างกัน ดังเช่น เส้นนอน ให้ความรู้สึกกว้างขวาง เงียบสงบ นิ่ง ราบเรียบ ผ่อนคลายสายตา เส้นตั้ง ให้ความรู้สึกสูงสง่า มั่นคง แข็งแรง รุ่งเรือง เส้นเฉียง ให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เคลื่อนไหว รวดเร็ว แปรปรวน เส้นโค้ง ให้ความรู้สึกอ่อนไหว สุภาพอ่อนโยน สบาย นุ่มนวล เย้ายวน เส้นโค้งก้นหอย ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว การคลี่คลาย ขยายตัว มึนงง เส้นซิกแซกหรือฟันปลา ให้ความรู้สึกรุนแรง กระแทกเป็นห่วงๆ ตื่นเต้น สับสนวุ่นวาย และการขัดแย้ง เส้นประ ให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ไม่มั่นคง ไม่แน่นอน
บ๊ายบายครับ